กระถางที่รักด้วยค่ะ แบบนี้ไม่ต้องอุทธรณ์ค่ะ ตัดสินแล้วตายสถานเดียว ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำสาระอันเป็นประโยชน์ในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากทุกท่านค่ะ ถ้าสังเกตดูคลิปของแอดมิน แอดมินไม่ค่อยได้ทำคลิปการกำจัดเพลี้ยแมลงและหนอนกินใบเท่าไหร่ จากที่ผ่านมาก็มี FC หลายๆท่านสอบถามเข้ามาสำหรับการกำจัดแมลงเพลี้ยและหนอนกินใบค่ะ แอดมินเองก็ไม่ได้ทำสักที แต่วันนี้คงต้องทำแล้วค่ะ เพราะเจอใบบอนสีแหว่งแต่เช้าเลยค่ะ นี่เลยแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่บอนสีชายชนกระถางที่รักด้วยค่ะ จริงๆแล้วสูตรกำจัดและป้องกันแมลงเพลี้ยและหนอนกินใบก็มีมากมายหลายสูตร ในวันนี้เป็นการกำจัดแมลงหนอนกินใบแบบเร่งด่วนค่ะ สูตรนี้เป็นแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่าย ด้วยส่วนผสมที่หาง่ายๆ เพียงแค่เราทราบว่าส่วนผสมต่างๆที่เราใช้แต่ละส่วนผสมมีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไรสำหรับบอนสีและต้นไม้ของเรา เดี๋ยวเราไปทำสูตรกำจัดแมลงเพลี้ยและหนอนกินใบพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ 1 หอมแดงค่ะ หอมแดงเป็นพืชที่มีหัวใต้ดินมีกลิ่นฉุน อุดมไปด้วยสารอนุมูลอิสระมีธาตุฟอสฟอรัสซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักของพืช มีแมกนีเซียม แคลเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรองของพืช และมีธาตุเหล็กซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารเสริมของพืชนั่นเองค่ะสำคัญที่สุดในหอมแดงจะมีธาตุซัลเฟอร์ซึ่งเป็นธาตุที่มีกลิ่นฉุน จะช่วยป้องกันและกำจัดแมลงเพลี้ยหนอนกินใบได้ทุกชนิดเลยค่ะ ให้ใช้หอมแดงเพียง1หัวเท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะตำหอมแดงให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ตักหรือเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ส่วนผสมที่2น้ำส้มสายชูค่ะ ในน้ำส้มสายชูจะมีฤทธิ์เป็นกรด มีกลิ่นฉุน แมลง หนอนศัตรูพืช ไม่ชอบเหมือนกับกลิ่นของหอมแดง กรดของน้ำส้มสายชูจะไปทำปฏิกิริยากับหอมแดง เราจะได้น้ำที่มีประโยชน์ต่อบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดค่ะ ปริมาณที่ใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะ เราใช้น้ำส้มสายชูในการทำปฏิกิริยากับหอมแดงได้เลยค่ะ ส่วนผสมที่ 3 น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานเป็นสารจับใบปริมาณที่ใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมที่ 4 เราจะใช้น้ำหมักมูลวัวค่ะ หากท่านใดไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หรือบางท่านอยากจะบำรุงบอนสีและต้นไม้ไปพร้อมกันก็สามารถที่จะใช้ปุ๋ยสูตรอื่นๆที่มีก็ได้เช่นกันค่ะ ในน้ำหมักมูลวัวก็จะมีทั้งธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส และธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักของพืช ปริมาณที่ใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมที่ 5 น้ำเปล่าค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่าอยู่ประมาณ 500 ml ค่ะ เสร็จแล้วให้ทำการฉีดพ่นจะเป็นช่วงเช้าตรู่ไม่เกิน 7 โมง แล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่า หรือจะฉีดพ่นช่วงพลบค่ำก็ได้เช่นกันค่ะ การฉีดพ่นควรจะฉีดพ่นทั้งบนใบและใต้ใบ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยหรือหนอนกินใบ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ใต้ใบของต้นไม้เราค่ะ นี่เราเจอแล้วหนอนกินใบค่ะ กินเสียใบพรุนหมดเลย แบบนี้ไม่ต้องอุทธรณ์ค่ะ ตัดสินแล้วตายสถานเดียว ทุกท่านโปรดดูปฏิกิริยาของหนอนกินใบค่ะ เจอน้ำยาสูตรนี้เข้าไป แบบปวดแสบปวดร้อน ดูได้เลยค่ะ ยังไม่ถึงนาทีหนอนนิ่งไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะลองจับให้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วหนอนนิ่งไปนานแล้ว แต่ที่ยังไม่หล่นเพราะว่าเขายังมีเท้าที่เหนียวอยู่ค่ะ โชคดีมากค่ะ ที่วันนี้เราเจอหนอนกินใบ จะได้ทดสอบให้เห็นกันเลยว่าประสิทธิภาพของน้ำยาสูตรนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง น้ำยากำจัดแมลง เพลี้ย และหนอนกินใบสูตรนี้สามารถใช้กับพริก มะเขือ พืชผักสวนครัว และต้นไม้ทุกชนิดได้เลยค่ะ หากท่านใดมีบริเวณสวนที่กว้างก็สามารถที่จะเพิ่มอัตราส่วนของสูตรผสมสูตรนี้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะปลูกบอนสีหรือต้นไม้อื่นๆ ปัญหาของแมลงเพลี้ย หรือหนอนกินใบรวมถึงศัตรูพืชต่างๆ เป็นสิ่งที่คนรักการปลูกแบบเราๆไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิป น้ำยาป้องกันและกำจัดแมลงสูตรนี้ถือว่าได้ผลแน่นอน 100% ค่ะ น้ำยาสูตรนี้นอกจากที่จะกำจัดแมลงเพลี้ยและหนอนกินใบแล้ว บอนสีและต้นไม้ทุกชนิดที่ใช้น้ำยาสูตรนี้ยังได้รับการบำรุงด้วยปุ๋ยน้ำหมักมูลวัว ซึ่งมีธาตุที่พืชต้องการดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วค่ะ สำหรับท่านใดที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน หากมีปัญหา ปลูกแล้วเจอหนอนกินใบ แมลง เพลี้ย รวมถึงศัตรูพืชทุกชนิดดูคลิปนี้แล้วทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ